อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้วิชาสังคมศึกษาหัวข้อในวันนี้ เราจะเรียนเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชน การบริการด้านสาธารณประโยชน์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย หนึ่ง ด้านการพัฒนาและจัดสวัสดิการให้แก่คนในท้องถิ่น ตัวอย่างเช่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์ฝึกอาชีพ บริการสาธารณะต่างๆ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ด้านการป้องกันภัยอันตรายแก่ชุมชน เช่น ด้านการป้องกันอัคคีภัย โรคระบาด การป้องกันบรรเทาสาธารณภัย อาชญากรรม การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน อย่างเช่น อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นคนสร้างถนน ติดตั้งไฟให้แสงสว่างแก่ชุมชน มีบริการท่ารถ ท่าเรือ มีบริการรถประจำทาง และก็มีตลาดในชุมชน การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น การกำจัดขยะ การรักษาความสะอาดของท้องถนน และก็จัดและก็สร้างสวนสาธารณะให้แก่ชุมชน สำหรับวันนี้บทเรียนจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานตามนี้เลย เสร็จแล้วให้นักเรียนส่งใบงานในไลน์ส่วนตัวของคุณครู สำหรับวันนี้บทเรียนจบแล้ว อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์